โอ้ เนาะ ปลาเข็งปลาเข็ง ปลารถหนาถูกแล้วเนาะ
มันหนาวิ่งเด้
ก็นั่นดิ แต่เขาดักรอบเขาได้อะ
เด้
เออ เนี่ยลุงแขแกนักขนาดนู้น จักเซนครับเนี่ย
เซน 7
โอ้
แห 3 โลครึ่ง
ครับ ตานั่นแกก็ ไว้ตรงนั้นไม่ทันดิ
ไว
ไว
ก็อยากเอาแหเอ็นหว่านลูกหินมันบาด
นี่
บาดถนน
อ๋อ ถูกไหม
ที่ได้ที่บ่ได้
โอ้ เข่งหน่อยเข่งหน่อย
มุดตาพอดีๆ อย่างเงี้ย
นี่พี่น้อง โอ้ ปลาเข็ง เปี้ยเลย
ที่มาเป็นหมู่
ปาด ทอดเนาะ โอ้ย วันนั้นฉันไปดักรอบก็นาได้ ปลากระดี